วันนี้นะคะเราสองคนดีใจมากเป็นการทําโปรตีนครั้งแรกของพวกเราเลยเนาะใช่ค่ะไปบ้านพี่เอมาเจอพี่หน่อยปัญชิตาใช่ไหมคะเราก็พูดว่าเราจะทําโปรตีนเป็นความฝันในช่วงสองปีที่ผ่านมาว่าเราอยากมีโปรตีนเป็นของตัวเองเราทานหลายยี่ห้อมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ยี่ห้อที่เราชอบจริงๆแล้วก็มีสารอาหารจะเป็นต่อร่างกายของเราจริงๆนะคะพี่หน่อยบอกว่าพี่หน่อยมีตัวที่ดีมากๆเลยโปรตีนเพอร์ลินนะคะแล้วก็โปรตีนวินไลฟ์นะคะเป็นเจลลี่เ้ลลี่ใช่เจลลี่นี่อร่อยมากคือเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็รสชาติเหมือนที่เรากินขนม ไม่รู้สึกว่ากินโปรตีนเลยแล้วกินขนมอยู่อะน้ำเหมือนไม่ได้กินโปรตีนเวลาเรากิน<ช>โปรตีนเราต้องปิดจมูกบางคร<ช>ั้งเหมือนค่ะถ้าโปรตีนจากพืชนี่ปกติจะไม่ค่อยอร่อยค่ะแต่ของเราอร่อยมากมากเลยนะคะน้องอ้ํากินแบบไม่ยอมแบ่งให้พี่เอเลยอะค่ะคือจะบอกว่าเราปรับสูตรจนกว่าจะพอใจคือของเขาดีอยู่แล้วเราเราอยากปรับรสชาติให้เราชอบเราเพิ่มอะไรหรือเปล่ารสชาติข้าวโพดเปิดฉีดซองมาปุ๊บ เหมือนนมข้าวโพดเลยอะเปกินที่นมข้าวโพดจริงๆอะหอมมากนี่อันคือชาไทยชาไทยนี่บอกเลยว่าตัวเองอะคนชอบชาไทยชอบกินขนมหวานแล้วมันคือรสชาติอย่างนั้นน่ะแล้วเราไม่ได้อ้วนอย่างนั้นไม่ทําให้อ้วนอย่างนั้นด้วยอะโหเราชอบมมากเรากินแล้วเราอิ่มอะชาไทยอะปกติกินชาไทยแล้วเราแบบรู้สึกว่าต้องไปกินข้าวจานใหญ่ๆแต่ถ้าเรากินชาไทยจากโปรตีนอะเราไม่ต้องกินอะไรเพิ่มเยอะแล้วอะค่ะก็อิ่มท้องแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพียงพูดถูกใช่ไหมคะน้องอั้มคะ เกือบโดนดูป่าค่ะอันนี้ทำไมรู้ได้ไงอ่ะก็โดนออกดูค่ะก็จะบอกว่าแคลอรี่น้อยด้วยนะคะทานได้เลยค่ะทานดีเชื่ออ้ํมกับเอเลยนะคะอํมทานทั้งทีจะไม่ดีได้ยังไงล่ะคะโปรตีนเพอรีนนะคะเจนลี่ลินไลค่ะ